สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ EP นี้ KruNan จะมาสอนเรื่องคำวิเศษณ์ ถ้าพร้อมกันแล้วมาเรียนรู้กันเลยค่ะ คำวิเศษณ์ คือคำที่ใช้ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษณ์ เพื่อให้เข้าใจความหมายของคำที่ขยายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งคำวิเศษณ์แบ่งออกเป็น 10 ชนิดค่ะ 1. คำวิเศษณ์บอกลักษณะ คือคำขยายที่บอกชนิด ขนาด สันฐาน สี เสียง กลิ่น รส สัมผัส อาการ ความรู้สึก เช่น ดี ชั่ว ใหญ่ โต ขาว ดำ เพราะ ดัง หอม เหม็น กลม แบน เป็นต้น ตัวอย่างประโยคนะคะ บ้านหลังใหญ่ แมวขาวกินปลาทู เสื้อตัวนี้มีกลิ่นหอม เธอร้องเพลงเพราะ นักเรียนเห็นแล้วนะคะ ว่าคำวิเศษณ์บอกลักษณะทำให้เราทราบลักษณะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ 2. คำวิเศษณ์บอกเวลา คือคำวิเศษณ์ที่แสดงเวลา ภายหน้า ภายหลัง หรือเวลาปัจจุบัน เช่น ก่อน หลัง เดี๋ยวนี้ ภายหลัง เช้า สาย บ่าย เย็น ค่ำ ตัวอย่างประโยคนะคะ ไก่ขันตอนเช้าทุกวัน สมชายมาโรงเรียนสาย บริษัทจะส่งหนังสือมาภายหลัง ฉันมาก่อน เขามาหลังค่ะ 3. คำวิเศษณ์บอกสถานที่ คือคำวิเศษณ์แสดงที่อยู่ หรือระยะที่ตั้งอยู่ค่ะ เช่น คำว่าเหนือ ใต้ ออก ตก ใกล้ ไกล ตัวอย่างประโยคนะคะ ครอบครัวนี้ย้ายมาจากภาคอีสาน น้องนั่งใกล้ฉันค่ะ ไปต่อกันชนิดที่ 4 นะคะ คำวิเศษณ์บอกปริมาณหรือจำนวน คือคำประกอบบอกจำนวน หรือจำนวนนับ เช่น มาก น้อย 1 2 3 อันดับ 10 ทั้งหลาย เป็นต้น ตัวอย่างประโยคนะคะ คนทั้งหลายเดือดร้อนเพราะน้ำท่วม เขามีสุนัข1ตัว เขาสอบได้ที่1 นักเรียนมาเรียน4คนค่ะ 5. คำวิเศษณ์บอกความชี้เฉพาะ คือคำขยายบอกความแน่นอนค่ะ เช่น คำว่า นี่นี้ นั่นนั้น โน่นโน้น ตัวอย่างประโยคนะคะ บ้านเราหลังนี้ ครอบครัวนั้นเพิ่งย้ายมา ข้อควรระวังนะคะนักเรียน นิยมสรรพนามจะมีความคล้ายคลึงกับคำวิเศษณ์ค่ะ โดยข้อสังเกตนะคะ นิยมสรรพนามนั้นจะใช้แทนคำนามและไม่วางอยู่หลังคำนามค่ะ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ นี้ของของเธอ นักเรียนสังเกตนะคะ คำว่านี้เป็นนิยมสรรพนามที่ใช้แทนคำนามหรือสิ่งของที่กำลังพูดถึงค่ะ ส่วนประโยคที่ว่าเสื้อตัวนี้ของเธอ คำว่านี้เป็นคำวิเศษณ์ที่ขยายคำนามคำว่าเสื้อค่ะ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจให้กดฟังซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปชนิดที่ 6 คำวิเศษณ์บอกความไม่ชี้เฉพาะ คือคำประกอบที่แสดงความไม่แน่นอนค่ะ เช่น อื่น อื่นอื่น ใด ใดใด อะไร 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 ตัวอย่างประโยคนะคะ เธอพูดอย่างไร คนอื่นๆก็เชื่อเธอ ลูกจะอ่านหนังสืออะไรก็ได้ คำวิเศษณ์ชนิดนี้ คล้ายๆคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบค่ะ ต่อไปคำวิเศษณ์แสดงคำถาม คือคำวิเศษณ์ที่แสดงความสงสัยหรือใช้ในคำถามนั่นเองค่ะ เช่น อื่น อื่นๆ ใด ใดๆ อะไร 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 คล้ายๆกับคำวิเศษณ์บอกความไม่ชี้เฉพาะ แต่คำวิเศษณ์ชนิดนี้จะเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ คนไข้มีอาการอย่างไร แมวเธอชื่ออะไร ไปต่อกันชนิดที่ 8 นะคะ คำวิเศษณ์แสดงคำขานรับ คือคำขานรับ หรือคำที่ประกอบใช้เพื่อแสดงการขานรับค่ะ เช่น คะ ค่ะ จ๊ะ จ๋า ครับ ขอรับ ตัวอย่างประโยคนะคะ คุณครับ รถไฟจะออกแล้ว คุณแม่คะ หนูอยากไปเที่ยวค่ะ คำวิเศษณ์แสดงความปฏิเสธ คือคำบอกห้ามหรือบอกปฏิเสธนั่นเองค่ะ จะใช้คำว่า ไม่ ไม่ได้ มิได้ หาไม่ เปล่า อย่า ตัวอย่างประโยคนะคะ ลูกไม่ควรลอกการบ้านกัน เงินทองไม่ใช่ของหาง่ายค่ะ คำวิเศษณ์ชนิดสุดท้ายนะคะ คำวิเศษณ์ที่ใช้เชื่อมความ คือคำวิเศษณ์ประกอบคำกริยา หรือคำวิเศษณ์เพื่อเชื่อมประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกันค่ะ เช่น ที่ ซึ่ง อัน อย่างที่ ชนิดที่ ที่ว่า เพื่อว่า ให้ ตัวอย่างประโยคนะคะ เธอเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียน ความขยันนำมาซึ่งความสำเร็จค่ะ ข้อควรระวังนะคะนักเรียน ประพันธสรรพนามและคำวิเศษณ์เชื่อมคำจะใช้คำเหมือนกัน คือ ผู้ ที่ ซึ่ง อัน แต่มีจุดที่แตกต่างกันค่ะ ประพันธสรรพนามจะวางไว้หลังคำนามหรือคำสรรพนามเท่านั้น ส่วนคำวิเศษณ์เชื่อมคำจะวางไว้หลังคำกริยา หรือคำวิเศษณ์เท่านั้นค่ะ นักเรียนเห็นข้อแตกต่างแล้วเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ประโยคที่ 1 คนที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นพี่ฉัน นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าที่อยู่หลังคำว่าคน ซึ่งเป็นคำนาม ดังนั้นที่จึงเป็นประพันธสรรพนามค่ะ ตัวอย่างประโยคที่ 2 คนอ้วนที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นพี่ฉัน นักเรียนสังเกตคำว่าที่อยู่หลังคำว่าอ้วน ซึ่งเป็นคำวิเศษ ดังนั้นที่ในประโยคนี้จึงเป็นคำวิเศษณ์เชื่อมคำหรือประพันธวิเศษณ์ค่ะ เรารู้กันแล้วนะคะว่าคำไหนคือคำวิเศษณ์ แต่คำวิเศษณ์ใช้อย่างไร เรามาดูกันดีกว่าค่ะ หน้าที่ของคำวิเศษณ์นะคะ 1. ใช้ขยายคำนาม เช่น ผักสดอยู่ในตะกร้า คำว่าสดขยายคำว่าผักนั่นเองค่ะ 2. ใช้ขยายคำสรรพนาม เช่น ท่านทั้งหลายกรุณาเข้าแถวให้เป็นระเบียบ คำว่าทั้งหลายขยายคำว่าท่านค่ะ 3. ใช้ขยายคำกริยา เช่น สมชายเรียนเก่ง คำว่าเก่งขยายคำว่าเรียน และ 4. ใช้ขยายคำวิเศษณ์หรือตัวของมันเอง เช่น เธอวิ่งช้ามากเลย คำว่ามากขยายคำว่าช้าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำวิเศษณ์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ถ้าเข้าใจกันแล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อประเมินตนเองกันด้วยนะคะ แบบทดสอบอยู่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือนักเรียนจะสแกน QR Code จากหน้านี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ